สวัสดีครับท่านลูกค้าทุกท่านครับวันนี้นะครับอาร์มนะครับกับ ร้าน เก้าเก้า นะครับเจริญทรัพย์เกษตรนะครับอยู่ร้านอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้นะครับผมเองนะครับวันนี้ หลายๆท่านนะครับ request เข้ามาเยอะนะครับเนื่องจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิปรีวิวเจ้าเครื่องตัดหญ้านะครับ Rabbit ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้าเนี่ยถือว่าหนึ่งในสี่จตุเทพนะครับของเครื่องตัดหญ้านะครับที่สักครั้งหนึ่งนะครับที่เราควรที่จะมีไว้ในครอบครองมีไว้ใช้ดูนะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ถือว่า ฮอตฮิตมากๆนะครับในบ้านเราเนี่ยฮอตฮิตมากๆนะครับถือว่าโด่งดังมากๆในบ้านเราตั้งแต่ยุคสมัยตั้งแต่ โรบินนะครับตั้งแต่เขาเป็นโรบินและนะครับจนมาวันหนึ่งนะครับบริษัทมากิต้านะครับก็ได้เทคโอเวอร์โรงงานของโรบินไปนะครับแล้วก็ได้ผลิตนะครับเปลี่ยนแปลงเป็นชื่อ Rabbit นะครับนะครับแล้วก็ถือว่าการตอบรับ ก็ถือว่ายังดีมาโดยตลอดตลอดนะครับแล้วก็ถือว่ามี ทั้งของเลียนแบบนะครับแล้วก็มีของแท้นะครับอยู่ปะปนมากมายนะครับในท้องตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่วันนี้ผมเองนะครับก็ไม่ได้มารีวิวในเรื่องของการ ในเรื่องของการดูของแท้หรือของเทียมนะครับแต่ว่าก็อาจจะบอกเบื้องต้นคร่าวๆให้ทุกท่านเอาไว้ได้ ชมการศึกษาเป็นข้อมูลกันนะครับแต่วันนี้เนี่ย ผมเองนะครับอาร์มเองเนี่ยก็จะมา รีวิวในเรื่องของ คาบูมากิต้ากับคาบูมิคุนินะครับเพราะว่าหลายๆท่านนะครับก็ถือว่า สงสัยเกี่ยวกับเรื่องสองตัวนี้มากๆนะครับว่าเอ๊ะ ทำไม บางที่เขายังขายเป็นคาบูมิคุนิอยู่แต่ทำไมบางที่เนี่ยยัง ทำไมบางที่เนี่ยเขาขายเป็นคาบูมากิต้านะครับแล้วสรุปแล้วเนี่ย มันมีตัวไหนแท้ตัวไหนเทียมหรือหรือยังไงหรือเปล่าคือลูกค้าหลายๆท่านก็ถือว่าสับสนนะครับสับสนว่า แล้วสรุปแล้วจะเลือกใช้ตัวไหนยังไงดีนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับอาร์มก็เอามาให้ดูทั้งสองตัวเลยนะครับว่าเปรียบเทียบให้ดูกันหน้าตานะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องประสิทธิภาพเนี่ย จากก็ได้ได้ข้อมูลเชิงลึกนะครับได้ข้อมูลมาจากผู้ใช้งานจริงทั้งสองคาบูนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ลูกค้าทุกท่านฟังนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอเกริ่นอย่างนี้นะครับว่าไอ้คาบูมิคุนิเนี่ย ตั้งแต่สมัยเป็นโรบินเนี่ย คาบูมิคุนิเขาก็ ใช้ เป็นคาบูยี่ห้อมิคุนิมาโดยตลอดตลอดนะครับจนมาวันหนึ่งนะครับมาวันหนึ่งเนี่ยญี่ปุ่นอะ เวลาเวลาที่สมมติปั๊มแม่ปั๊มเขารอชิ้นงานเนี่ย ครบ จำนวนที่หนึ่งล้านชิ้นหนึ่งล้านลูกแล้วเนี่ยทุบบล็อกเลิกผลิตเพราะว่ามันจะไม่ได้ คิว ซี นะครับเขาเลยยุติสายการผลิตยุติสายการผลิตคาบูมิคุนินะครับรุ่นนี้ไปนะครับก็ทำให้ ทางมากิต้าเองนะครับก็ได้ทำการ คิดค้นนะครับคิดค้นแล้วก็ เอาง่ายๆนะครับภาษาตรงๆเลยคือก๊อปไอ้มิคุนิเอามาทำเป็นมากิต้าเป็นของตัวเองนะครับซึ่งต้องบอกว่ามิคุนิไม่มีแล้วนะครับมิคุนิเนี่ยก็จะเป็น ในรุ่นของ เวอร์ชัน Rabbit ตัวยุคแรกๆที่เขาออกมานะครับเขาก็ยังใช้เป็นคาบูมิคุนิอยู่นะเองเขาก็เลยต้อง มาทำเป็นคาบู มากิต้าของตัวเองนะครับเขาก็ตีแบรนด์เป็นมากิต้านะครับส่วนคาบูมากิต้าเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่ามิคุนินะครับมิคุนินะครับก็จะเป็นเวอร์ชันแรกนะครับแล้วเวอร์ชันที่สองก็จะเป็นคาบูมากิต้านะครับแล้วก็ซึ่งซึ่ง สองตัวเนี้ย ต้องบอกไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับเดี๋ยว ในในส่วนของ body หน้าตาอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดนะครับฝั่งนี้จะเป็นคาบูมิคุนินะครับลูกค้าแล้วฝั่งนี้จะเป็นคาบูมากิต้านะครับหน้าตา frame body เหมือนกันทุกอย่างไม่ได้แตกต่างกันเลยอาจจะมีแตกต่างในเรื่องของคาบูเรเตอร์เท่านั้นนะครับคาบูเรเตอร์นะครับแล้วก็ ทางมากิต้าเขาก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูตัวแรกเลยนะครับให้ดูตัวแรกเลยก็จะเป็นในเรื่อง ในส่วนของคาบูมิคุนินะครับว่า ดูตรงไหนนะครับว่าเป็นมิคุนิดูตรงไหนว่าเป็นคาบูมากิต้านะครับมา มาเริ่มเลยไม่ยากนะครับดูไม่ยากก็ จะดูถ้าเป็นมิคุนินะครับเขาจะตีมาตรงนี้เลยนะครับลูกค้า เขาจะตีมาตรงนี้เลยเขาจะขึ้นว่ามิคุนินะครับไม่ไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่าเนาะนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็ในในส่วนของคัตเนี่ย คัตเขาก็จะไม่ได้ตีตีอะไรมาเลย นะครับก็ปกตินะครับไม่ได้ไม่ได้ตี ปั๊มเป็น เอ่อ Rabbit หรือปั๊มเป็นมากิต้านะครับตัวนี้เขายังไม่ได้ปั๊มนะครับนะครับแตกต่างกันแค่นี้นะครับส่วนหน้าตานะครับหน้าตาก็เหมือนเดิม นะครับก็เหมือนเดิมทุกอย่าง เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหน้าตาเจ้า คาบูมิคุนินะครับว่าเป็นแบบไหนนะยังไงนะครับ มาให้ดูในส่วนของ คาบูมากิต้านะครับคาบูมากิต้านะครับ ตัวนี้จะเป็นคาบูมากิต้านะครับคาบูมากิต้าเนี่ยง่ายๆเลยนะครับง่ายๆเลยคือพลิก มาดูที่ต้นก้นตูดคาบูนะครับ เขาจะตีคำว่ามากิต้าไปเลยนะครับ ตีเข้ามาคำว่ามากิต้าไปเลยนะครับแล้วก็ การดูนะครับก็จะของแท้ของเทียมนะครับก็จะดู serial number ตรงนี้นะครับแล้วก็ แล้วก็เขาจะตีมากิต้า ด้านใน ตรงตรงฝั่งนี้นะครับเนี่ยเนี่ยให้ดูคร่าวๆนะครับตรงฝั่งนี้นะครับสำหรับคาบูมิคุนิก็ดูเหมือนกันนะครับดูเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าตาเนี่ย นะครับเหมือนกันทุกอย่างรหัสเครื่องรหัสอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าที่ไม่เหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของคลัสนะครับคลัสของของคาบูมากิต้าเนี่ยเขาจะตีคำว่ามากิต้ามาเลย นะครับเขาจะตีมาจากโรงงานเลยนะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่มันจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยเหมือนกันหมด นะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับทั้งสองรุ่นนี้นะครับแล้วก็ มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็จะเป็นในในเรื่องของ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็จะสงสัยนะครับว่า เอ่อแล้วประสิทธิภาพระหว่างคาบูมิคุนิกับคาบูมากิต้าเนี่ยตัวไหนเนี่ยเอ่อมันดีกว่ากันนะครับก็อย่างนี้นะครับก็คือตัวผมเองเนี่ยก็คือ ได้ได้ลองเร่งได้ลองสัมผัสดูเนี่ย นะครับก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับในในในส่วนประสบประสบการณ์ของผมเองนะครับแต่ว่าก็จะมีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับเขาเป็น เอฟ ซี ในเรื่องของเครื่องตัดหญ้าและบิดนะครับคือซึ่ง ท่านคนนี้นะครับลูกค้าท่านคนนี้นะครับเขา เคยใช้ในในคาบูของมิคุนิอยู่แล้วนะครับแล้วทีนี้เนี่ย คือเขาก็อยากได้เพิ่มนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับนะครับก็มาสั่งซื้อกับทางร้านของเราไปนะครับก็คือสั่งซื้อเจ้าคาบูเป็นคาบูมากิต้านะครับ ก็สั่งซื้อไปแล้วไปลองใช้งานดูนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับก็น่ารักมากนะครับไปลองเทสลอง เปรียบเทียบมาให้ชมกันนะครับฟังว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แตกต่างกันเลย แยกไม่ออก แยกไม่ออกเลยว่าว่าประสิทธิภาพเนี่ย มัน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 ดีเหมือนกันนะครับมันดีเหมือนกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกตั้งตอนแรกแล้วว่าเออไอ้มากิต้าน่ะมันก็ไป ก๊อปไอ้คาบูมิคุนิตัวเนี้ยมาทำมาเป็นของมันเองนะครับง่ายๆเลยนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรแล้วแล้ว จากที่ที่ดูสังเกต เบื้องต้นนะครับผมก็ดูในส่วนของเนื้องานทั้งทั้งทั้งสองตัวเนี้ย ซึ่งต้องบอกว่าก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับอาจจะแตกต่างในในบางชิ้นส่วนเท่านั้นนะครับแต่เรื่องประสิทธิภาพการใช้งานเนี่ยเหมือนกันนะครับดีเหมือนกันเลยนะครับทั้งสองรุ่นนี้นะครับดีเหมือนกันนะครับใครที่ที่สนใจนะครับหรือว่ากำลังคาใจอยู่นะครับสำหรับทั้งสองรุ่นนี้ก็จะได้ว่าเอ้ยสรุปตัวไหนมันแท้อันไหนมันเทียมนะครับก็ต้องบอกว่าแท้ทั้งคู่เพียงแค่ว่ามิคุนี้มันผลิตมาก่อนนะครับแล้วเขายกเลิกสายผลิตคาบูไป นะครับดังนั้นเนี่ยทำให้ มากิต้าเขาต้องมาผลิตคาบูมากิต้าของเขา ประกบกับเครื่องRabbitของเขาเองนะครับมันก็เป็นเหตุชนี้แหละครับ มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือในเรื่องของ ลูกค้าหลายๆท่านนะครับก็จะสงสัยในเรื่องของรหัสตัว เครื่องยนต์นะครับว่า บางบางที่นะครับบางคนก็จะไปหารหัสว่า อี อาร์ บางคนเขาก็จะหารหัสรหัสคำว่า อี เอ นะครับก็ต้องบอกงี้นะครับอย่างตัวเครื่องที่ผมจำหน่ายอยู่เนี่ยก็จะเป็นรหัส อี เอ นะครับแล้ว อี เอ อี อาร์ ดูยังไงอย่างตัวเนี้ยมันก็จะเขียนว่า อี ซี ศูนย์ สี่ อี เอ สอง นะครับ ประมาณนี้นะครับเขาก็จะดูสองตัวสามตัวท้ายก็คือ อี เอ สอง นะครับก็จะเป็นรหัสที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับรหัส อี อาร์ สอง เนี่ยก็ คือเอาง่ายๆนะครับก็คือมันเป็นเวอร์ชั่นที่ ที่ปรับเปลี่ยนในเรื่องของโครงสร้าง frame body พวกเนี้ย ให้ ให้เหมือนแบบเหมือน up version หน่อยแบบปรับเปลี่ยนเพื่อกระตุ้นยอดขายหน่อยอะไรแค่นั้นนะครับในส่วนของเครื่องยนต์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเหมือนกันเป๊ะเหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนแค่หน้าตาโครง body แค่นั้นนะครับในเรื่องประสิทธิภาพเครื่องยนต์ไม่แตกต่างกันนะครับไม่แตกต่างกันเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่า body ตัว อี เอ เนี่ยต้องถือว่าเป็นที่นิยมมากๆในบ้านเรานะครับใน body ของ อี อาร์ เนี่ยเขายังถือว่าไม่ติด เขาเรียกไม่ติดตาไม่ติดหูติดใจ ในเกษตรกรนะครับผู้ใช้เครื่องตัดหญ้าในบ้านเรามากนะครับอาจจะเห็น body ตัวนี้ค่อนข้างน้อยกว่านะครับทั้งๆที่น่าจะใหม่กว่านะครับใหม่กว่าแต่ว่า รหัส อี เอ เนี่ยเป็นนิยมมากกว่าเพราะว่าเนื่องด้วยอะไหล่เนี่ยสามารถเอาอะไหล่เทียบแท้นะครับนำมาใส่ได้นะครับหรือว่าเอาอะไหล่เทียมเนี่ยที่มีวางขายจำหน่ายในท้องตลาดเนี่ยอย่าง frame body ชุดสตาร์ทอะไรพวกเนี้ย มีค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับก็ต้องบอกว่า ไม่ได้แตกต่างนะครับแตกต่างกันที่ body นะครับก็เหมือนรถยนต์นะครับเหมือนรถกระบะบ้านเราแหละว่าอย่างยกยกตัวอย่างก็เป็น Toyota Revo นะครับ Revo ตัวเก่านะครับก็ ก็เป็นที่นิยมมาอย่างยาวนานก็ ทาง Toyota เขาก็เหมือน ปรับเปลี่ยน Revo ตัวใหม่ให้หน้ามันดูโฉมโฉบเฉี่ยวให้มันดูน่าใช้กว่าเดิมนะครับเพื่อกระตุ้นยอดขายก็จะอารมณ์ประมาณนี้ประมาณเดียวกันสำหรับรหัสคำว่า อี เอ สอง กับ อี อาร์ สอง นะครับในเรื่องของเครื่องยนต์เหมือนเดิมเป๊ะนะครับเหมือนกันนะครับผมอธิบายให้ลูกค้าฟังง่ายๆชัดเจนนะครับคร่าวๆนะครับตัวของผมเองเนี่ยผมเองนะครับผมขายของแท้นะครับผมก็ รับประกันของแท้แน่นอนถ้าไม่แท้ผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะครับถ้าส่วนตัวถ้าลูกค้าท่านไหนที่ซื้อกับผมเนี่ยนะครับผมกล้าการันตีให้เลยนะครับว่าของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมยึดคติอย่างนี้นะครับว่าซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับในคลิปหน้านะครับคลิปต่อไปเนี่ย เดี๋ยวผมจะ มารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับระหว่างเครื่อง Rabbit นะครับเป็นก้านคลัตช์ญี่ปุ่นแท้นะครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องตัดหญ้า Rabbit นะครับหนึ่งในสี่จตุเทพนะครับของเครื่องตัดหญ้าที่ทุกคนควรมีนะครับทุกคนควรลองทุกคนควรเก็บไว้ใช้สักหนึ่งตัวนะครับว่า ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับแล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปหน้าให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อยากจะมาให้ความรู้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคาบูมากิต้าแล้วก็คาบูมิกุนินะครับแล้วก็ในในส่วนของรหัส Body อี อาร์ แล้วก็ อี เอ นะครับก็ฝากเอ่อก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะ เอ่อเป็นประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับใครที่ที่กำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อเครื่องเจ้า Rabbit อยู่นะครับเอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการตัดสินใจนะครับหรือถ้าใครสนใจเจ้าเครื่องตัดหญ้า Rabbit นะครับก็ติดต่อสั่งซื้อเข้ามากับทางร้านของเราก็ได้นะครับก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมทุกมากๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิป ดีๆอย่างนี้ต่อไปเพื่อทุกท่านนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ